แรชฝืดเมาค้างอ้างป่วยโดนปรับ สามสิบ ล้าน แต่ปารีสจะดึงไปแทนประธานเป้ เกมรับไม่เอา เกมรุกไม่ไหว ความมั่นใจไม่มี กูไปเที่ยวดีกว่า โดนตัดออกจากทีม ในเกมที่เจอกับทีมจากลีกล่าง และโดนปรับไปอีก สามสิบ ล้านบาท ยังดีที่ยอมขอโทษทีม ขอบอกช่องทางดีๆนะ ของคนที่ชอบดูบอล แอดไลน์ไปเลย แอท ดี เอ็น ดี บี ที่ดูหนังดูบอลเนี่ย เขามีบอลนอกให้ดูแบบช่ำๆ สดฟรี ภาพก็ลื่น เงาวับทุกลีก แอดไปได้เลย เดี๋ยวแอดมินเขาดูแล ดื้อตาใสแบบดรแรดแบบนี้ไม่ดีเลย ต้นเรื่องมันมาจากที่แรดของชาวแมนยูเนี่ย ออกไปเที่ยวไนท์คลับที่เบลฟาสต์ไอร์แลนด์เหนือ แล้วดื่มด่ำกับเตกิล่าทั้งคืนเป็นเวลากว่า สิบสอง ชั่วโมงในร้าน คืนนั้นจบที่แรชฟอร์ดเมาแอ จนพนักงานเนี่ยต้องหามขึ้นเตียงตอนตีสาม ปัญหามันคือมึงจะเที่ยวอ่ะก็เที่ยวได้เพราะต่อตัวกันแล้ว แต่มันไปเที่ยวก่อนรายงานตัวซ้อมเพียงไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะ และแน่นอนว่าเช้ามาก็เห็นไม่ได้ถอนด้วย โดดซ้อมบ้างเลย เอาเรื่องจะจัด เทนฮากเนี่ยนายจริง วันๆแค่เรื่องเทคนิคก็ปวดหมองแล้ว ยังต้องมาจัดการกับปัญหาเน่าๆของนักเตะบางคนอีก เลยเรียกแรชฟอร์ดมาพูดคุยส่วนตัวกินเวลานานหลายชั่วโมง โดดซ้อมแบบนี้มันร้ายแรงนะ เพราะมันคือหน้าที่ในอาชีพนักฟุตบอล เทนฮากไม่พอใจมากที่เกิดเรื่องแบบนี้ แรชฟอร์ดเนี่ยตั้งแต่อัพเงินเดือนเนี่ยก็มีอาการไม่เหมือนเดิมเลยนะ ไม่มีใครรู้ว่าในใจลึกๆเนี่ยไม่พอใจอะไร บอลเทนฮากที่ซื้อตัวใหม่ๆเข้ามา ไม่ชอบระบบลูกรับ ไม่ได้เล่นตำแหน่งที่ถนัด หรือว่ารวยแล้วเล่นบอลไปยันนั้นน่ะ เอาสังคม ถ้าเป็นแบบนี้แสดงออกแบบนี้ก็พูดแลกไปหน่อยว่ะ เพราะสโมสรก็จ่ายเงินอื้อซ่า แต่ตัวแรชฟอร์ดทำเหมือนไม่สนสี่สนแปดใดๆ ทำตัวเป็นระเบิดเวลากดปุ่มทำลายตัวเองไปซะอย่างนั้น แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะกับที่สโมสรให้ค่าให้ความสำคัญ ว่าให้เป็นถึงระดับไอคอนของสโมสร ไม่น่าจะอยู่ยาวถ้ายังทำตัวแบบนี้ แต่ค่าเหนื่อยมโหฬารขนาดนี้ มีที่เดียวที่ให้ได้ นั่นคือปารีสแซงต์แชร์แมง ลือกันให้แซ่บว่า เอาแน่ เอาจริง จะเอาไปยิงแทนประธานเป้ ที่จะออกจากสโมสรเป็นแน่หลังจบซีซั่นนี้ ค่าตัวแรชฟอร์ดเปิดมาแล้วครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ มีข่าวมานานอาจจะได้ย้ายสักทีแรชฟอร์ดมีปัญหาเรื่องวินัย แต่ที่ดูหนังดูบอลจะดูลีกอะไรก็ได้ แอดไลน์ไปเลย แอท ดี เอ็น ดี บี อังกฤษหรือฝรั่งเศสก็มีให้ดู ง่ายสะดวก สด ชัด ฟรี มือถือเครื่องเดียวก็ดูได้ ยัง ยังไม่แอดอีก เออ แอดไปดิ